สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวกันนะคะ
สวัสดีค่ะสองสาว
ก่อนเริ่มงาน สองสาวกินข้าวคนละแบบ คนหนึ่งข้าวคลุกน้ำพริก อีกคนหนึ่งมาในแนวฝรั่งนะคะ
ไข่
หมดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
คลุกน้ำพริก
กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ จะได้สะได้สวย
อะ
แต่อีกคนกินกินกินสลัดนี่มันยังไงคะอารมณ์ยัง
เมื่อคืนปู่นอนรับไหมล่ะ
คือเธอคือต้มมาละเธอไม่กินสด
โอ้ฉันกลัวฉันหืน ฉันกลัวฉันกินไม่ไหว
อ๋อ ต้มน่าจะเป็นทางเลือกที่ดี
อืม
นี่ค่ะ ไข่ต้ม ถั่วลันเตาต้ม คนนึงมาเป็นแบบบ้านนาย คนนึงมาเป็นแบบลูกฝรั่งเลยนะคะ
อันนี้ไปตอนไหนล่ะปู่วันนี้
แต่เราก็ไปด้วยกันได้
แล้วปู่กลับไหนต่อหรือว่าอยู่นั่น
อ่ะ เริ่มเลยค่ะ เก็บไว้คุกวันหลังอีก น้ำพริกตาแดง แม่วาลินอร่อยมาก มือแล้วกันเนาะ อันนี้บีเอาเด้อ กินกินกับกินกับสลัดก็ได้นะ
อืม พี่ซื้อพี่ซื้อที่ไหน
แล้วตอนเช้าปู่ไปซื้อเขา
ไม่พูด
อืม
ข้าวโพดไก่
อืม อืมอืมอืม
เดินไปไกลไหม
ถั่ว
เธอก็จิ้มเอา
ปู่มีตังค์ไหมนะตังค์หมดยัง จ้ะ
ทำไมเธอถึงไม่ให้เห็นหน้าเธอล่ะ
มันสูงเกินอ่ะ
เนาะ
เก้าอี้เก้าอี้สูง
จ้ะถ้าเดี๋ยวถ้าเกิดพักฟื้นจักวันไม่งั้นก็ขอเขา นั่นกลับมาพักที่บ้านปู่จะได้ไปหาไปดูให้เลย
นี่ก็อร่อยนะ
น้ำสลัดของ ยามา ยามามาริ
ยามาโมโมริยามาโมริ
เมื่อวานนี้ตอนพยาบาลอัน
กระเจี๊ยบ
พี่สาวที่ไปทำงานกับปู่มาเขาก็บอกปู่ว่าถ้าผ่าเสร็จแล้วอะไรแล้ว
กระเจี๊ยบสดก็กินอร่อยนะ
ค่อยขอเขาย้ายกลับไปพักฟื้นโรงพยาบาลใกล้บ้านเขาว่า
อืม
มั้ง
ยังไม่ได้ถามสิทธิ์เนี่ยเลยปู่ได้ถามสิทธิ์รักษาให้นายยัง
เอาเลย
แต่สิทธิ์บัตรทองได้ใช่ไหมปู่ นางก็ว่าน่าจะเป็นบัตรทองเพราะว่ามันเป็นโรงพยาบาลรัฐบาล
เธอลองกินกับน้ำสลัดเผื่อมันจะเข้ากัน
อืม เออวันหลังซื้อแบบอกไก่นะ
อันนี้สะโพกลองกินพี่ว่าอร่อยดีว่ะ
อืม
นี่
สะโพกมันมันจะมียังมีความเนื้อที่แบบว่า
แค่สิบบาทยังได้นะเพราะว่า
ไม่แค้นอ่ะเธอ
อืม
มันเป็นบาทละบาท
อืมอร่อย
เป็นไงสะโพกกินกับน้ำสลัดเนี้ย
อร่อยอร่อย อร่อย อืม
อืม
มันเหมือนสเต็ก
ใช่ไหม
อืม
นึงไปสเต็กแล้วค่ะนึงไปข้าวคลุกน้ำพริก เป็นไงหอมใหญ่ต้ม
ก็อร่อยหวาน
กินนก
อืม
อืม กินพี่เก๋ลองกิน
อืมอืมอืม
มันหวาน อืมตัวนั้นต่อ โอ้ต้มนานไปหน่อยมาเลยอันเนี้ย
มันต้องแค่ลวกๆไง
อืม มันจะแตก
ปู่มานั่งอยู่ข้างนอกนี่อันมานั่งอยู่ข้างหน้า
ก็ลืมหอมใหญ่ต้ม
อะไรนะ
อืมหวานเธอ
อืม
ถ้ากินดิมันจะมันจะฉุนแล้วมันก็จะเผ็ด
ใช่ <coughs> เอาไปต้มอ่ะหวาน
หายปวดในช่วงรับของเป็นประมาณปวด
ฉันจะคอยมองแต่ตรงนี้อยู่นั่นแหละ
อืม
ต้องคอยมองแต่ตรงเนี้ย
ตั้งก็ว่าไปก็จะได้ไปวันหยุดแต่ก็ไม่ได้บอกว่าไปจะได้ไปวันนั้น
หอมแดงอร่อยอ่ะ หอมแดงต้มอร่อย อร่อยมาก
ปู่บอก ปู่บอกอาไว้ว่าทำไมตอนนี้อาไป เมื่อวานนี้เขามาตรวจที่ไหน
เอาลงได้ไหม
เมื่อวาน
อืม
มันเอาลงได้ค่ะ
ไม่ใช่เมื่อวานนี้
เก้าอี้
ไป
อืม อร่อย หอมแดงเอ้ยหอมหัวใหญ่ต้ม
ถ้างั้นถ้ามี
อร่อยหวาน
บ้านบอกก่อน
อ่ะ
รีบผ่าไข่พี่ที่จะครึ่งลูกเลย มาแล้วจ้า ดารา ดาราสองวิมาแล้วจ้า
ไปไปไล่กับเขาไปนะ
ไม่ได้ไลฟ์เขาอ่านวิดีโอ
เอาเหรอ
อยากกินอะไร
ขอบคุณค่ะ
หนูเหรอ
อยากจะ
ถ้าไปเอาเอกสารแล้วเหรอ
อยากจะลองกินเอ่อ
ไอ้บอกว่า น่าปัดน่าจะมาเอาแล้วอ่ะ
ไข่ต้มกับน้ำสลัด
หนูไม่เอาตอนเช้า
อร่อย
ไข่ต้มกับน้ำสลัด เธอคุณทำยังไงจะเห็น เห็นไหม มันน่ากินมากอ่ะ
อืม
เขาเขาติดโซเชียลนะรู้ป่ะ
อืม อืม อร่อยมาก หอม
วี่ทั้งวัน อะไรเนี่ยเงินใครเนี่ยเอามันเยอะ
อืมพี่ก้อย
เอาพี่เกียวให้ดีหรือเปล่า
อืม
อะไร
พี่เอาให้เออถูกแล้ว
อะไร เงินอะไร
ไม่รู้อ่ะ
บอกกล้าเบาต่อเลย
ไม่อะไร
ขอตังค์
อ๋อ
โอ้ตังมันมาอยู่โต๊ะฉันฉันเอาไปไว้โต๊ะนู้นให้แล้ว
อ๋อมั้ง
โอ้ยอันนี้เปิดไป
แทนข้าว
แขนแขนใครอ่ะ
พี่ก้อยได้อะไรกินตอนเช้า
ได้อะไรไข่กุ้งคลุกหมี่
เบโคก
อ๋อ
เซเว่น
เราเป็นข้าวคลุก น้ำพริก
โอ้ยกินข้าว ไม่หมด
อืมเหนื่อย
เหนื่อยกับการกิน
เหนื่อยกับการกิน
ยังไม่ทันเริ่มทานเลยค่ะ
เหนื่อยแล้ว
ถั่วลันเตา ต้ม อืม อร่อย
เราอิ่มแล้วล่ะพี่เก๋ อะไรอ่ะ
เค้กผลไม้
เราชอบอันนี้มาก มันหวาน หมดแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้ออีก ที่รอต่อ
อะไรเหรอ
น่ะ หอมหัวใหญ่อ่ะ
หอมหัวใหญ่
อืม มันหวาน
ตลาดเนี่ย
อืม
ตลาดไม่มีไง
โลตัสโอ้ย มันถูกกว่า
นะ
อืม
เกือบจะเป็น เค เอฟ ซี อ่ะ
อืม
อร่อยนะ
ใช่ เหมือน
ถุงเท่าไหร่มันจะไปดูบินก่อน
อืม ก็เกือบเป็น เค เอฟ ซี จริง
มีความคล้าย มาค่ะ
ๆนะคะ
ถ่ายคลิปกินข้าวค่ะ
เก๋ทำคอนเทนต์ไหม
คอนเทนต์อะไรอ่ะ
ลืมอนุมัติ เอ็ม เอ็ม พี
ฮะ ฮะ
แสดงว่าพี่ส่งเรียนอนุมัติยัง
เอามาแล้วนะ
อ๋อแสดงว่าพี่ทำหลังจากมาลีกเนี่ย
ก็ไล่ๆกัน
นะเพื่อนมันมันก็ออกไปเลย
จอดอยู่
เขาฟิลเลย
เดี๋ยวเราไปเอาตังค์พี่ออกให้ก่อนก็ได้ถ้าไม่ได้
คอนเทนต์อะไรอะ ลืมอนุมัติ เอ็ม ไอ บี แบบ ตอนแรกพูดนึกว่าพูดเล่น พูดจริงๆ
เรื่องจริงอะ ไม่เป็นไรฉันฉันรอตกเบิกเอาดอก
ได้ได้พี่เอาตังค์พี่ออกให้ได้ ไม่ยากหรอก ไม่มีปัญหากับร้านอีก โอ้ยปวดหัว ตุ๋ยแล้วพี่ มีคอนเทนต์ให้กูได้ทุกวัน
ลองทำดูสิคะ
ลองมานั่งบ่นแล้วก็ลง YouTube ดูสิคะคุณ <laughs> คุณอาจจะเป็นคนดังก็ได้นะ
ขออนุญาตลาออกวะซะ
นะ
อื
ไอ้
ม
ส่งในไลน์กลุ่มเลย
ขอชิมหน่อย
เค้กผลไม้
ขึ้นเลยผัว
อ่ะ
เฮิร์ตเฮิร์ตเลยบอก
ฮะ
หัวขึ้นเฮิร์ตเฮิร์ตเลยบอก
เออเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าไปคุยกับไอ้มน
อร่อย
อันนี้เก็บไป
แล้วคุยผิดห้องอ่ะ
มันไม่หนักเลยอ่ะ
คุยผิดห้องหมายถึงว่า
ขอทิชชู่หน่อยดิ
มันมี
สมมติพี่จะคุยกับลูกปัดแต่พี่ไปแชทในห้องรวมเงี้ย
เออเออเอออ๋อตายแล้วทีเนี้ยจะอยู่ได้ยังไง
เออ แล้วพวกพี่ก็ไม่ได้ดูใช่ไหม
นี่เอาขึ้นมาเลย
แล้วพอแล้วทีเนี้ยไอ้ ไอ้ส้มอ่ะมันถึงว่ามาบอกว่า
ส้มส้มเห็นอย่างเงี้ยนะ
เออเพราะมันอยู่ในไลน์กลุ่มไง
ดียกมอนขึ้นมาเลย
เออ
ส้มบอกว่าพี่มดเกิดอะไรขึ้น
ก็ได้
มีสองผัวเมียนี่ไม่รู้เรื่องไง
พี่มดก็ไม่รู้เรื่องนะ
พอเปิดดูปุ๊บเท่านั้นแหละโอ้โห
ออกไม่ได้
หัวขึ้นใหญ่เลยเหรอ
มันจำกัดจำกี่ฉันเหลือเกิน
ไม่เอาเร็ว
มาค่ะ ไปเจ้ามันเถอะ
ๆอย่างนี้เลย ได้มาแล้ว
โอ้ยเธอเอาอันนี้มาด้วยอันนี้เอาไว้กินกับส้มตำได้ไหมอะ
ถ้า
อะไร มันจะมาจับอะไรกับฉันเห็นฉันจับเธอก็อยากจับด้วย
จับ การจับ
อะไรเหรอพี่เก๋อันนั้นน่ะ
นี่ก็จำกัด
เค้กผลไม้
เธอไปอุ่นเหรอ
วันนี้เราจะมากินอันนี้กับส้มตำกันค่ะแต่เรายังไม่ทำตอนนี้เราทำตอนเที่ยง
อันนี้คือ พอแล้วเราพอแล้วเราจะไปละ
พี่ เขาซื้อมายกขาย
อ๋อ
หมดเขตแล้ว
เราขอชิมแล้วเราก็จะไป
อืม หวานฉ่ำดีอ่ะ
อืม มันเป็นมันเป็นเหมือนเค้กไอ้นั่นเลยแล้วเขาเอามาใส่อันเนี้ย
butter cake
เค้กกล้วยหอมเหรอ
เออใช่ butter cake
butter cake
เออ
เนี่ย
ไม่มันเป็นสีแบบนั้นนะ
เค้กผลไม้
พี่เก๋อุ่นใช่ไหม
ไม่ butter cake มันจะเป็นอีกแบบนึงมันเป็นแบบ
ไม่ได้อุ่น
butter cake สีขาว
เออมันเป็นเหมือนเค้กอันนั้นไหมเค้กกล้วย
มันจะออกสีขาวเหมือนรวย
อันอันนี้เขาเขียนว่าเค้กผลไม้
หอมอ่ะ เออ
เออ
อ๋อเออนึกออกนึกออกสีเข้มๆเหมือนที่
ที่เป็นเค้กผลไม้แล้วเขา
เจริญทำอ่ะ
แต่ว่า
จะใส่พวกไอ้นั่นน่ะ
ใช่ไหม
แต่ว่าลักษณะมันน่ะเห็นไหมมันเหมือนเอา
ที่เจริญทำอันนั้นอ่ะ
butter cake อะมาวางใส่กล่องตรงเนี้ย
แล้วพี่เก๋อยากชิม
แล้วก็โรยอันนั้น
มันเอาช้อนให้หรือเปล่าอ๋อเอาช้อนให้อยู่
ไปเราไปแล้วนะคะบ๊ายบาย เพื่อนไปแล้ว
ติดตัวออกไปแล้วหนึ่งค่ะ
พี่ไลฟ์สดเหรอ
พี่เก๋กับชิม
ติดปีกแล้วค่ะ
อืม ถ่ายถ่ายคลิปลง
อ๋อโอเค
ถ่าย ถ่ายวิดีโอแล้วก็เอาจะเอาไปลง
เอาไหนไม่บอกมันไหนพี่เป็น shortcut ถ่ายเก็บไว้
มันมันมีแบบ shortcut ลงเป็นวิดีโอ
ไหนพี่ไปเล่นสิบห้าวิ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีไลฟ์
อืมเก๋อร่อยอยู่นะ
ใช่ไหม อืม
แต่ก็เห็นเป้มันก็บอกว่า
โอ้เฮีย
ให้อนุมัติวันนี้อะไรเหมือนกัน
ลองดูไม่รู้ทันไหม
ตามอนุมัติให้วันนี้
อืมอร่อย
ไปบอกเต้ย
มันอร่อยเพราะลูกเกดอะ
เต้ยไม่เป็นไรถ้าไม่ทันก็ตกเบิกไป
มันโทรหาพี่ตอนไหน
ตอนพี่กำลังขับรถกลับบ้านอ่ะ เลยโทรหาเป้เป้ก็ไม่รับสาย
เออ
ใครๆก็ไม่รับสาย
กำลังเกิดเรื่องพี่
บอกให้ตามเป้อนุมัติแล้วมันจะไปตาม
เอ็มเหรอพี่เก๋
เออพี่หนิงอนุมัติ
เออพี่เก๋ตกเป็นถึงเดือนของเธอแล้ว
เออ
แต่เขาตังเขาก็ได้เขาไม่ได้เดือดร้อนหรอก
เดือดร้อนพี่เก๋
ไม่พี่อะ
อ๋อของพี่เป้ก็ตกเหรอ
ไม่ตก
ไม่
แล้วมันไม่ให้อนุมัติในนี้ด้วยนะต้องเปิดคอมอนุมัติเท่านั้น
อืม หรอ
อืม
โอเคค่ะสำหรับวันนี้
แต่ก่อนแต่ก่อนมันมีขึ้นให้ในนี้ไงเออ ก็ขอเพิ่มได้ไหมวะ
สำหรับวันนี้เราก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้คุณทำงานด้วยความสดใสนะคะ สวัสดีค่ะ